Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง ตอนเครื่องดื่มน้ำดำนี้ได้แต่ใดมา สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องเครื่องดื่มที่หลายๆคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือน้ำดำหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโคคาโคล่ากันครับ ถ้าเราถามคนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นยุคไหนสมัยไหนว่าเคยดื่มน้ำอัดลมไหมผมเชื่อว่าคงจะหาคนที่ตอบว่าไม่เคยได้ยากเลยแหละครับเหมือนกับว่าถามว่าเคยกินข้าวไหมอะไรแบบนี้ครับ แล้วถ้าถามต่อว่าเคยดื่มน้ำอัดลมยี่ห้ออะไรบ้างผมก็เชื่อว่าจะต้องมีคำว่าโค้กหรือว่าโคคาโคล่าอยู่ในคำตอบแน่นอนครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมโคคาโคล่าถึงได้เป็นที่นิยมขนาดนี้และมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างเรามาดูกันหน่อยครับ เริ่มกันที่กำเนิดของสูตรน้ำดำกันเลยดีกว่าครับคนที่ให้กำเนิดโคคาโคล่านั้นชื่อว่าจอห์นสตีฟแพมเบอร์ตันเขาเป็นเภสัชกรในเมืองแอตแลนตาสหรัฐอเมริกาแพมเบอร์ตันมักจะอยู่ในภาพชายชุดกาวขาวกำลังคิดค้นสูตรยาอยู่ในห้องทดลองแพมเบอร์ตันนั้นสนใจในสรรพคุณของใบโคคาซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นของประเทศแถบเทือกเขาแอนดิสทวีปอเมริกาใต้อย่างเปรูหรือว่าโคลอมเบียครับ เรื่องที่น่าสนใจก็คือชาวพื้นเมืองเปรูนั้นมีวัฒนธรรมการเคี้ยวใบโคคามานานกว่า 1,000 ปีแล้วนะครับเหมือนกับคนไทยเคี้ยวหมากยังไงอย่างนั้นเลยครับนอกจากนี้ก็ยังมาทำเป็นเครื่องดื่มด้วยโดยที่เชื่อว่ามันมีฤทธิ์เป็นยากระตุ้นระบบประสาททำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงคล้ายๆกับที่เราดื่มกาแฟตอนเช้าเพื่อให้ตื่นตัวนั่นแหละครับทีนี้ผมก็ต้องบอกข้อมูลสำคัญหน่อยเพราะว่าสารออกฤทธิ์สำคัญในใบโคคาก็คือโคเคนซึ่งจัดเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง ในอดีตนั้นทางการแพทย์เคยนำมาใช้เป็นยารักษาโรคทางจิตภาวะติดยาเสพติดและก็ใช้เป็นยาชาเฉพาะที่ครับแต่ว่าสุดท้ายในปี 1920 นั้นโคเคนถูกระบุว่าเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่มีฤทธิ์กระตุ้นประสาท คิดดูนะครับยาที่ใช้รักษาอาการติดยากลับกลายเป็นยาเสพติดไปเสียเอง แพมเบอร์ตันก็คิดว่าสรรพคุณนี้อาจจะช่วยเขาจากภาวะที่ติดมอร์ฟีนได้ซึ่งตอนนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าอันนี้มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าตอนนั้นแพมเบอร์ตันไม่รู้ครับเขาก็เลยคิดสูตรเครื่องดื่มที่ประกอบไปด้วยสารสกัดจากใบโคคานั่นก็คือโคเคนและก็สารสกัดจากลูกโคลาหรือว่าโคลานัทซึ่งก็คือคาเฟอีนจากนั้นก็เสริมด้วยคาราเมลเพื่อให้ได้เครื่องดื่มสีน้ำตาลเข้ม แพมเบอร์ตันนั้นเปิดตัวเครื่องดื่มนี้ในชื่อไวน์โคลาฝรั่งเศสของแพมเบอร์ตันโดยบอกว่ามันเป็นยาบำรุงเสริมปัญญา จากนั้นเขาก็เพิ่มสารสกัดจากโคลาเข้าไปอีก แล้วระบุว่าเป็นยาบำรุงประสาทช่วยให้เลิกมอร์ฟีนได้ ฟังดูเหมือนกับเป็นยาวิเศษเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นเครื่องดื่มที่อ้างสรรพคุณเกินจริงมากสำหรับยุคนั้น และหลังจากจำหน่ายไปได้สักพัก เขาก็นำไปผสมกับน้ำโซดา จนเกิดเป็นเครื่องดื่มสีดำรสหวานซ่าอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดว่าโคคาโคล่าที่เราดื่มกันทุกวันนี้ ยังมีโคเคนผสมอยู่ เพราะว่าในปี 1903 นั้น บริษัทโคคาโคล่าก็ตัดสินใจตัดโคเคนออกจากสูตร ตามคำเรียกร้องของหลายฝ่ายไปแล้วครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คงได้เห็นคนเมาโคคาโคล่ากันเต็มท้องถนนไปแน่ๆ ทีนี้เรามาพูดถึงเอกลักษณ์ของโลโก้โคคาโคล่ากันบ้างดีกว่าครับ ทราบหรือไม่ครับว่าโลโก้อันเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กับโคคาโคล่ามากว่า 100 ปีนี้ เกิดจากฝีมือของนักบัญชีคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฟรงค์โรบินสัน ใช่ครับ คุณไม่ได้ฟังผิด เขาเป็นนักบัญชีนะครับ ไม่ใช่นักออกแบบ เขาเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของแพมเบอร์ตัน และก็เป็นคนที่ทำให้เครื่องดื่มนี้ได้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าโคคาโคล่าด้วยตัว C 2 ตัว ที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นจดจำได้ง่าย จนกลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของโคคาโคล่าไปแล้ว แล้วเคยสังเกตไหมครับว่าขวดโคคาโคล่านั้นมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์มาก มาฟังประวัติของมันกันหน่อยดีกว่าครับ เริ่มแรกนั้นโคคาโคล่าที่แพมเบอร์ตันคิดค้นขึ้น จำหน่ายเป็นแก้วในร้านขายยา คิดภาพเหมือนกับเราไปสั่งน้ำปั่นในร้านกาแฟสมัยนี้เลยครับ ต่อมาก็บรรจุใส่ขวดแก้วที่เรียกว่าขวดฮัตชินสัน ซึ่งเป็นขวดแก้วทรงตรงฝาโลหะ จากนั้นก็ปรับขวดเป็น straight size ที่มีทรงตรง แต่ว่าคอขวดนั้นยาวขึ้น แต่แล้วโคคาโคล่าก็ต้องพบกับปัญหาการลอกเลียนจากเครื่องดื่มเจ้าอื่น ที่มาแย่งชิงลูกค้า ก็เหมือนกับสมัยนี้ที่มีสินค้าก๊อปเกรด A เต็มท้องตลาดนั่นแหละครับ โคคาโคล่าจึงตัดสินใจนำหน้าคู่แข่งด้วยการหาขวดแบบใหม่ที่จะเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของแบรนด์ พวกเขาก็เลยจัดประกวดการออกแบบขวดบรรจุภัณฑ์จนในที่สุดก็ได้ขวดรูปทรงใหม่ที่เรียกว่าขวดคอนทัวร์ที่มีลักษณะเป็นขวดกลมโค้งเว้าเหมาะมือ ลองนึกภาพการจับขวดโคคาโคล่าดูนะครับว่ามันพอดีมือมากใช่ไหมล่ะครับ โดยที่ขวดนั้นก็จะมีการเจือสีเขียวใสที่เรียกว่า Georgia Green มีการปั๊มโลโก้นูนเด่นออกมา ซึ่งออกแบบโดยบริษัท The Root Gas Company ความโดดเด่นของขวดแบบใหม่นี้ไปสร้างความภูมิใจให้แก่โคคาโคล่ามาก จนถึงขั้นออกมาการันตีว่าแม้ขวดจะแตกเป็นเสี่ยง แต่ก็ยังรู้ได้ว่านี่คือเศษขวดโคคาโคล่าเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังการออกแบบที่น่าภาคภูมิใจนี้มีเรื่องขำๆติดตลกอยู่นิดหน่อย คือว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้ออกแบบที่คิดว่าโคคาโคล่านั้นผลิตมาจากโกโก้ ใช่ครับโกโก้ไม่ใช่โคลานะครับ จึงมีการออกแบบขวดเป็นรูปทรงคล้ายกับเมล็ดโกโก้ แต่ว่าเชื่อเถอะครับว่าโคคาโคล่าคงเป็นหนี้บุญคุณความเข้าใจผิดนี้มาก เพราะว่ามันทำให้ได้ขวดอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะขึ้นมา และมันก็ยังคงอยู่มาอย่างยาวนานกว่า 100 ปีจนถึงปัจจุบัน แน่นอนว่าวัสดุที่ใช้ทำขวดได้เปลี่ยนไปบ้างตามนวัตกรรมที่เกิดขึ้น เช่นผลิตจากขวดพลาสติกเพชร อลูมิเนียม หรือว่า ultra glass ที่ทำให้ขวดบางแต่ว่าทนทานกว่าแก้วทั่วไป คิดดูนะครับ จากขวดแก้วหนาๆกลายเป็นขวดพลาสติกบางๆ แต่ก็ยังคงรูปทรงเดิมๆ หรือแม้กระทั่งออกแบบเป็นขวดรักโลก Plant Bottle ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ภายใต้รูปทรง contour แบบเดิม โคคาโคล่านั้นภูมิใจในขวดของตัวเองมาก ถึงขั้นจัดนิทรรศการครบรอบ 100 ปีให้กับขวดบรรจุภัณฑ์ของตนเอง ในชื่อว่า The Coca-Cola Bottle Art Tour ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองให้กับขวดเครื่องดื่มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการตลาดของโคคาโคล่ากันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้โคคาโคล่านั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในปัจจุบัน จากจุดเริ่มต้นของโคคาโคล่าแก้วแรกที่ขายในร้านขายยา ซึ่งไม่อาจจะทำให้แพมเบอร์ตันไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแท้จริง ประกอบกับปัญหาสุขภาพทำให้เขาตัดสินใจขายหุ้นต่อให้กับอาซากริกแคนเดอร์ และก็เป็นแคนเดอร์นี่เองแหละครับที่ปั้นให้โคคาโคล่าติดตลาด ด้วยการระดมทุกวิถีทางเพื่อให้ผู้บริโภคจดจำโคคาโคล่าได้อย่างขึ้นใจ ทั้งการแจกคูปองชิมฟรี การใส่โลโก้ลงไปในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดว่าผู้บริโภคจะมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นสมุดโน้ต ปฏิทินที่คั่นหนังสือ นิตยสาร ชุดนักกีฬา ป้ายโปสเตอร์ต่างๆ ลองนึกภาพครับว่าในอดีตนั้นไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหน ก็เจอแต่โลโก้ของโคคาโคล่า จนในที่สุดแล้วโคคาโคล่าก็ทะยานจากการเป็นสินค้าระดับภูมิภาคไปสู่ระดับประเทศ จากยอดขาย 34,000 ลิตรในปี 1890 สู่ 1.4 ล้านลิตรในปี 1900 เพิ่มขึ้นกว่า 10 เท่าในเวลาแค่ 10 ปีนะครับ คนอเมริกันแทบทุกคนจะต้องรู้จักน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ น่าเสียดายครับที่แพมเบอร์ตันนั้นไม่มีโอกาสเห็นความรุ่งเรืองของสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้น เพราะว่าเขาเสียชีวิตในปีเดียวกับที่เขาขายหุ้น โดยที่เหลือเงินไม่มากทิ้งไว้ให้แก่ทายาท เรียกได้ว่านี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าของผู้ที่คิดค้นเลยนะครับ การเดินทางอันยาวไกลกว่า 130 ปีของโคคาโคล่าคือตัวอย่างของการบูรณาการศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมการออกแบบโลโก้ ขวดบรรจุภัณฑ์และการตลาดที่หนุนให้กับเครื่องดื่มในร้านขายยา ซึ่งตั้งต้นจากยอดขายเพียงแค่ 9 แก้ว หรือว่ารายได้ 45 เซนต์ต่อวันในปี 1886 มาสู่ยอดขายถึง 8.6 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 2020 ครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือคำว่าโคคาโคล่าก็กลายเป็นคำที่คนทั่วไปเข้าใจเป็นอันดับ2รองจากคำว่าโอเค และนี่ก็เป็นตัวอย่างของจริงที่แสดงให้เห็นว่าไม่มีความสำเร็จอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดายและความสำเร็จหนึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากบุคคลเดียวหรือว่าสิ่งสิ่งเดียวไม่มีใครที่รอบรู้ไปหมดทุกอย่างและประสบความสำเร็จได้โดยที่ปราศจากการสนับสนุน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโคคาโคล่าจากเครื่องดื่มในร้านขายยาสู่เครื่องดื่มระดับโลกที่เราทุกคนรู้จักกันดีในปัจจุบัน หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน